เอาล่ะสวัสดีครับผมก็คือ นี่ช่องผมเอง มันอาจจะหายากหน่อยแต่ก็แค่ แค่นี้คุณก็เจอช่องผมแล้ว อืม วันนี้ เออ โอ้ย วันนี้ก็มาสอนเล่น โอ้ย วันนี้ก็มาสอนเล่นรูบิก ก็ นั่นแหละ อะไรอย่างแรกเราก็จะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้รูบิกมั่วๆแล้ว อ่ะ ผมจะสอนขั้นสูงนะ อ่ะ อย่างแรก หาขอบสีขาวแบบนี้ สี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เจอแล้ว อ่ะ ให้มันตรงนี้แล้วก็หันไปหา center ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ทำแบบเดียวกัน ถ้าเป็นแบบนี้ก็คุณก็แค่ ซ้ายลง ทวนเข็ม ซ้ายขึ้น อ่ะ อ่า จากนั้นก็ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆ จนครบ อ่ะ พอได้อย่างนี้แล้วก็ เราก็จะมาเก็บนี้กัน อ่ะ ก็คืออันนี้นะ ถ้าเป็นด้านซ้ายก็คือซ้ายขึ้น บนขวาซ้ายลง อ่ะ ให้แบบนี้ ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง อ่ะ แล้วก็ อ่ะ ตอนนี้ให้ดูว่าสีขาวอยู่ด้านไหน ถ้าสีขาวอยู่ด้านนี้ก็จะอยู่ด้านซ้าย แบบนี้ แต่เราต้องดูด้วยว่าตรงนี้มันอยู่เป็นสีอะไร ถ้าเป็นเป็นสีส้มเราก็หาสีส้ม อันนี้ ฉะนั้นเราก็ อืม ถ้าอยู่ด้านขวาก็ทำตรงข้ามกับที่ผมบอกมาเมื่อกี้ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง อ่ะ ถ้าคุณเจอวันนี้ก็ ซ้ายลง บนขวา ซ้ายขึ้น มันจะเป็นการเก็บสองชั้นทีเดียว อ่ะ แต่เมื่อกี้เดี๋ยวผมบอกให้คืออะไร อ่ะมาแบบนี้นะ อ่ะ ตรงนี้สีอะไร สีน้ำเงินก็ไปหาตรงนี้ ถ้าสีแดงอยู่ตรงนี้แล้วมันอยู่ตรงเนี้ย ปัดหนีไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ขวาขึ้น บนซ้ายขวาลง หันมาทางขวา บนขวา ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง อ่ะ ก็จะได้แล้ว อ่ะ แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่ง ถ้าได้แบบนี้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้นะ ขวาลง บนขวา หันมาทางขวา ซ้ายขึ้น บนซ้าย ซ้ายลง ตามเข็ม อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่ง อ่ะ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้ายสองรอบ ขวาลง อ่ะ ถ้าใครอยากจะให้สุดรัดก็คือ ซ้ายลง ขวา ซ้ายลง ซ้าย บน ซ้าย ซ้ายขึ้น บนซ้าย ซ้ายลง บน ซ้าย ซ้ายขึ้น เอ๊ะ บนสองใช่ อ่ะ ให้แบบนี้แล้วให้ทำ ถ้ามีหน้าเต็มแบบนี้ให้เอาอยู่ด้านข้างไว้ และเอา center ตรงนี้มา จากนั้นให้เราทำแบบนี้ ขวาสองรอบ ล่างสองรอบ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง ล่างสองรอบ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาขึ้น อ่ะ แล้วก็บนซ้าย อ่ะ ถ้าคุณได้แบบนี้แล้วก็คือนี่ ถ้าเกิดเนี่ย ถ้าเกิดเสียงมันตัดกันสองสีแบบเนี้ย ให้คุณทำแบบนี้ หลังสอง ซ้ายขึ้นขวาขึ้น หลังสอง ขวา ซ้ายลง ขวาลง บน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ก็ต้องแบบนี้ดิ ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น หลังสอง ไม่ใช่สิ หลัง หลังสอง บน ขวา ซ้ายขึ้นขวาขึ้นหลังสอง ซ้ายลงขวาลง บนซ้าย หลังสองรอบเสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าเจอแบบนี้ให้เอาหน้าแบบนี้เอาไว้แล้วก็ทำแบบนี้ อ่ะถ้าเป็นแบบนี้ให้คุณ ไอ้ทำด้านไหนก็ได้ ถ้า ถ้าแบบนี้อยู่ด้านขวาแบบนี้ก็ให้ทำตรงข้ามกับตรงนี้ก็คือ หลังสอง บนซ้ายขวาขึ้นซ้ายขึ้น หลังสอง ขวาลงซ้ายลง บนซ้าย หลังสองอ่ะเสร็จแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็คือมีสูตรแค่นี้แหละ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย Outro บาย